นวัตกรรมในการนำเสนอในวันนี้ก็คือ การเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ หรือเรียกว่า Social Network นะคะ สิ่งที่ ทำให้ในการทำนวัตกรรมชุดนี้ก็คือ เวลาคุณครู สั่งงานนักเรียนทำ นักเรียนทำเสร็จแล้วคุณครูบอกว่าโอเคลูกมีเวลาเหลือ นักเรียนทำอะไรก็ได้ อาจจะเข้าเว็บไซต์อะไรก็ได้ นักเรียนก็ส่วนมากก็จะเข้าแต่ Facebook ซะส่วนใหญ่ เข้าไปก็ไปโพสต์ไปเล่นเกมไปอะไรซึ่งไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง ดังนั้นคุณครูก็เลยคิดว่าเราน่าจะนำ Facebook ตัวเนี้ย Social Network ตัวเนี้ยมาทำในการเรียนการสอนได้ ต่อมาคุณครูก็เลยสร้างเป็นกลุ่มขึ้นมา โดยเป็นกลุ่มเกี่ยวกับการเรียนการสอนใน Facebook ขึ้นมา โดยมีกระบวนการในการสร้างคือ โปรแกรม <coughs> ที่ใช้ ในการสร้างชิ้นงานในการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นป.6 คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint โดยมีกระบวนการสร้างชิ้นงานดังนี้นะคะ คือผู้สอนเป็นคนกำหนดชิ้นงาน รวมทั้งนักเรียนโต้ตอบกันได้ โดยนักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นร่วมกับครูผู้สอน ว่าสามารถสร้างชิ้นงานประเภทไหนได้บ้าง เมื่อนักเรียนสร้างชิ้นงานเสร็จแล้วจากโปรแกรม PowerPoint นักเรียนก็นำโปรแกรมไปแปลงไฟล์ เพื่อนำขึ้นสู่ Social Network ในการแปลงไฟล์คุณครูก็ได้กำหนดว่าให้เป็นนามสกุล .wmv เมื่อนักเรียนแปลงไฟล์เสร็จแล้ว นักเรียนก็โพสต์ขึ้นใช่ไหมคะ จากนั้น ก็ ให้นักเรียน ห้อง 1 กับห้อง 2 มาแสดงความคิดเห็นได้ รวมทั้งครูผู้สอน รวมทั้งผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน หลักการส่งชิ้นงานเนี่ยคุณครูจะกำหนดเป็นอีเวนต์ให้นักเรียนว่านักเรียนสามารถส่งชิ้นงานภายในวันที่เท่าไหร่ มีกำหนดระยะเวลา ซึ่งในการส่งชิ้นงานนักเรียนไม่ใช่ส่งแค่ภายในห้องเท่านั้น นักเรียนสามารถส่งที่บ้านก็ได้ โดยใช้คอมพิวเตอร์ของตนเอง จุดเด่นของนวัตกรรมชิ้นนี้คือ นักเรียน เล็กๆ นักเรียนที่ระดับชั้นป.6 เนี่ยสามารถสร้างชิ้นงานเองได้ และมีผู้ปกครองและคุณครูคอยชี้แนะ จากนั้นนักเรียนก็ ให้ผู้ปกครองร่วมแสดงความคิดเห็นรวมถึงเพื่อนที่อยู่ต่างห้องกันชมผลงานของนักเรียนได้